สะเดานี่เราปลูกกันเรียงเป็นแถวนะครับ ระยะห่าง 5 เมตรนะครับในพื้นที่ 311 ตารางวาเราก็ปลูกกันที่ 40 ต้นพอดีเลยนะครับสำหรับสะเดาที่สวนแห่งนี้สะเดาต้นที่1นะครับเราก็สังเกตว่าต้นนี้สมบูรณ์แข็งแรงเติบโตดีครับอันนี้คือต้นที่2นะครับความสูงก็ประมาณแต่ 80 เซนแล้วก็เริ่มแตกใบอ่อนออกมาแล้วนะครับต้นที่3นี่นะครับความสูงประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เราก็สามารถตัดยอดได้เลยเพราะว่ามันสูงในระดับที่เราพอใจแล้วในต้นที่3ต้นที่4นี่ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับความสูงก็ประมาณ 80 เซนต้นที่5นี่นะครับต้นนี้นี่แข็งแรงมากความสูงประมาณ170แล้วนะครับเราก็ตัดยอดเลยให้สูงที่ 1.50 เมตรแล้วก็มีการแตกยอดแตกข้างแตกกิ่งนะครับแข็งแรงมากต้นนี้สมบูรณ์ครับ perfect 100% ต้นนี้เป็นต้นที่6เนี่ยนะครับความสูงประมาณ 1.20 เมตรนะครับแล้วก็มีการแตกใบอ่อนต้นนี้กำลังเจริญเติบโตสวยงามครับสำหรับต้นนี้แข็งแรงต้นที่7นี่นะครับดูสภาพค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับแล้วก็ความสูงก็ประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็ยังดูลักษณะใบเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับต้นนี้คือต้นที่8นะครับเราสังเกตต้นนี้ความสูงประมาณ 1.30 เมตรแล้วนะครับแต่ว่าลักษณะของใบมันเนี่ย มันค่อนข้างจะมีปัญหานะเหมือนกับใบจะเป็นโรคนะครับอันนี้ ลักษณะปลายใบเนี่ยสังเกตดูนะครับใบมันเหมือนกับมีโรคหรือแมลงกัดกินนะครับทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่สำหรับต้นที่8นี้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่9นะครับก็เติบโตแตกใบอ่อนแต่ว่ายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับความสูงก็ประมาณ1เมตรนะครับอันนี้ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่ว่าแตกใบอ่อนแล้วสำหรับต้นนี้นะครับเป็นต้นที่10นะครับจะสังเกตเลยว่าใบนะมีปัญหาเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากแมลงมาทำลายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาน้ำส้มควันไม้เนี่ยมาฉีดนะครับเพื่อป้องกันแมลงที่จะมากัดกินใบของมันนะครับความสูงตอนนี้ก็ประมาณ1เมตรนะครับสำหรับต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นต้นที่11นะครับเราจะสังเกตเลยต้นนี้ความสูงประมาณ1เมตรนะครับแต่ลักษณะของใบมันเนี่ยเกิดแหว่งแหว่งเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากแมลงมากัดกินใบมันจึงทำให้ใบเนี่ยมันแหว่งนะครับเนี่ยคือปัญหาของ แมลงที่มากินนะครับ จากใบสะเดาเนี่ยที่ถูกแมลงกัดกินก็มีลักษณะอาการแหว่งสำหรับต้นนี้ ต้นที่ 12 นี่นะครับ ต้นนี้ความสูงประมาณ 1 เมตร ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ลักษณะคือค่อนข้างที่จะอ่อนแอ ใบยังไม่สวยใบยังตกอยู่ แล้วก็ยังไม่แทงยอดเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ 13 นะครับ เกิดอาการปัญหาไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ยต้นมันเหี่ยวเฉาเลยเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากอาการอะไรนะครับ ความสูงได้ประมาณ 1 เมตรอ่ะแล้วใบเหี่ยวหมดเลยต้องตัดใบทิ้งหมดเลย ดูที่ว่ามันยังสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้ไหมนะครับ ในต้นที่ 13 ต้นที่ 14 นี่นะครับ ต้นนี้สวยงามนะครับ แต่กอดีใบเขียวนะครับ แล้วก็งามนี่แหละครับ แข็งแรงต้นนี้ประมาณสัก1.20 เมตรได้แล้วนะครับต้นนี้ต้นที่ 15 นี่นะครับ ลักษณะของใบก็แข็งแรงดี แต่ว่าความสูงก็ประมาณสัก 1 เมตรนะครับ เป็นลักษณะที่ใบยังไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ แต่ว่าแตกยอดแล้ว ต้นที่ 16 นี่นะครับ ต้นนี้ก็สูงประมาณ1.30 เมตรนะครับ แล้วลักษณะของใบเนี่ยยังไม่ค่อยเชิดชูเท่าไหร่ แต่ว่าแตกยอดแตกใบอ่อนแล้วสำหรับต้นนี้นะครับ 16 ครับ ต้นที่ 17 นี่นะครับ ต้นนี้สภาพดูลักษณะแล้วความสูงประมาณ 1 เมตร แต่ก็ยังไม่แทงยอดมาดีนะครับ นิดหน่อยยอดขึ้นนิดหน่อยนะครับ ต้นที่ 18 เนี่ยเป็นต้นที่มีปัญหานะครับ ไม่รู้ว่ามันจะสามารถที่จะงอกได้ไหม เพราะรู้สึกว่าใบร่วงนะครับ แล้วเราก็ดูว่า อาการของมันเนี่ยจะฟื้นไหมสำหรับต้นที่ 18 นะครับ ต้นที่ 19 นี่นะครับ ต้นนี้ก็มีลักษณะแข็งแรง แล้วก็ เริ่มแทงยอดออกมาสวยงามนะครับ ความสูงก็ประมาณ1.20 เมตรได้นะครับสำหรับต้นที่ 19 ตัวนี้ ต้นนี้คือต้นที่ 20 นะครับ ลักษณะของ ใบนะครับก็ออกแล้วก็เริ่มแทงยอดออกมานะครับ ความสูงก็ประมาณ 1 เมตรนะครับสำหรับต้นที่ 20 ต้นนี้ ต้นนี้คือต้นที่ 21 เราจะสังเกตว่าความสูงประมาณ1.20 เมตร แล้วก็ลักษณะมีการแทงยอดอ่อนขึ้นมาแล้วนะครับ ที่สำคัญนี่นะครับจะมีดอกแล้วต้นนี้นะครับ มีดอกออกทางด้านข้างเนี่ยครับแทงดอกออกมาแล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ได้มีดอกออกมาแล้วนี่ครับดอกเนี่ยครับในเดือนพฤศจิกาเนี่ยออกดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ ต้นนี้คือต้นที่ 22 นะครับ ความสูงก็ประมาณ 1 เมตร แล้วก็แทงแตกใบอ่อนนะครับ แต่ลักษณะของใบนี่ค่อนข้างจะตกนะครับ ใบยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ต้นที่ 23 นี่นะครับ ต้นนี้แข็งแรงนะครับ ความสูงประมาณ1.40 เมตรแล้วนะครับ ก็แทงยอดออกมานะครับ ก็สวยงามครับสำหรับต้นนี้นะครับ ใบก็เริ่ม แทงยอดนะครับที่ปลายก็มียอดออกมาเป็นลักษณะ สวยงามครับต้นนี้แข็งแรงดีนะครับ แล้วก็ใบ ต่างๆก็เขียวเข้มแทง ออกมาดีนะครับสำหรับต้นนี้ต้น 24 นะครับเราจะสังเกตว่า ต้นนี้ความสูงประมาณ1 เมตรแต่ว่ามีดอกแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือดอกสะเดาที่ออกในเดือนพฤศจิกายน นี่แหละครับสะเดาพันธวายขาวผ่องเนี่ยต้นนี้เรียกว่าเป็นต้นพันธุ์ที่ดีมากนะครับแล้วก็ออกดอกเร็วทันเวลาในเดือนพฤศจิกาตามเวลาเป๊ะเลยความสูงก็ประมาณ1 เมตรก็ออกดอกแล้วสำหรับต้นนี้นะครับเป็นสะเดาพันธวายแล้วก็มีดอกแล้ว ต้นต่อไปก็คือต้นที่ 25 ต้น 25 นี่ความสูงประมาณ1 เมตรนะครับแล้วก็มีการแทงใบอ่อนออกมานะครับเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนี่ก็คือเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตแล้วก็มีความแข็งแรงแต่ว่าสูงแค่1 เมตรเท่านั้นเองกำลังแทงยอดออกมาต้นที่26นะครับความสูงก็ประมาณเมตร 20ต้นนี้นี่ก็จะมีการแทงยอดออกมาแล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็คือมีความแข็งแรงแล้วเริ่มเติบโตยอดอ่อนขึ้นมาแล้วนะครับที่ต้นนี้นะครับก็จะมี ดอกออกแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ความสูงก็ประมาณเมตร 30นะครับออกดอกแล้วนะครับอันนี้ต้นต่อไปคือต้นที่27นะต้นนี้ยังไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่ความสูงก็ประมาณ80นะครับก็ยังไม่แข็งแรงแต่ว่าแทงยอดอ่อนออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับสำหรับต้นนี้ ต้นต่อไปคือต้นที่28ต้นนี้ความสูงก็ประมาณ1 เมตรนะครับแต่ก็แทงยอดออกมานะครับกำลังจะเติบโตนะครับอันนี้คือต้นที่28ต้นต่อไปคือต้นที่29นะครับต้นนี้แข็งแรงนะครับก็กำลังเติบโตความสูงก็ประมาณเมตร 30ได้นะครับอันนี้แข็งแรง นะครับยอดแทงดีใบเขียวและต้นแข็งแรงครับต้นนี้คือต้นที่30นะครับจะสังเกตว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อันนี้ความสูงก็ประมาณ1 เมตรนะครับในลักษณะที่ก็ยังต้นไม่แข็งแรงครับต้นที่31เนี่ยต้นนี้ก็แตกใบอ่อนนะครับกำลังเติบโตความสูงก็ประมาณเมตร 20นะครับสำหรับต้นนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าแทงยอดแล้วก็ใช้ได้นะครับต้นที่32นี่นะครับก็เริ่มเติบโตแทงยอดความสูงก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับอันนี้ต้นนี้จะสังเกตมีใบอ่อนแทงยอดออกมาแล้วต้นที่32นี่นะครับต้นนี้เป็นต้นที่33นะครับเราจะสังเกตเห็นไหมแทงใบอ่อนออกมาแล้วความสูงก็ประมาณเมตร 20สำหรับต้นนี้กำลังโตนะครับความสูงเมตร 20ต้นที่34นี่นะครับความสูงประมาณเมตร 30นะครับต้นนี้แทงยอดอ่อนขึ้นมาแล้วกำลังเติบโตแล้วก็ มีใบเต็มต้นเลยอันนี้ก็สวยงามสำหรับต้นนี้นะครับต้นที่35ต้นนี้ความสูงก็ประมาณ เมตรนะครับ แต่ว่ามีใบเต็มแล้วก็แทงยอดออกมาแต่ยังไม่สูงนะครับเริ่มแทงยอดออกมาแล้วต้นนี้ต้นที่36นี่นะครับเราจะสังเกตว่ามีการแทงยอดออกมาแล้วก็ลำต้นก็สูงประมาณเมตร 20อันนี้ก็คือเริ่มเติบโตในลักษณะของต้นที่36ต้นนี้ต้นต่อไปคือต้นที่37เนี่ยต้นนี้แข็งแรงนะครับแล้วเติบโตดีจะสังเกตนะครับความสูงประมาณเมตร 30แล้วนะครับอันนี้สูงแล้วแล้วก็แทงยอดดีแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของใบยอดอ่อนของมันอาจจะเจอพวกเกี่ยวกับพวกเพี้ยนะครับที่เข้าทำลายความสูงก็ประมาณ135 หรือ 140 แล้วต้นนี้นะครับแต่มีปัญหาเรื่องของใบยอดอ่อนของมันเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากพวกเพี้ยนะครับที่เข้าทำลายต้นต่อไปคือต้นที่38ต้นนี้ เรียกว่ายังไม่เติบโตเลยความสูงก็ประมาณ75เซนเท่าเดิมเลยครับ แต่ว่าใบอ่อนก็มีการแทงออกมาบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองดูลักษณะแล้วไม่ค่อยแข็งแรงเลยสำหรับต้น38ต้นต่อไปคือต้นที่39ต้น39นี่เริ่มแทงยอดออกมาแล้วนะครับ ความสูงตอนนี้ก็ประมาณสักเมตร 20ได้นะครับอันนี้ ลักษณะของใบและต้นนี้ก็มีความแข็งแรงกำลังโตนะครับต้นนี้เพราะว่าแทงยอดอ่อนออกมาแล้วต้นที่40เนี่ยนะครับโอ้โหเรียกว่าต้นนี้ไม่ค่อยโตเลยแต่ว่าแทงยอดอ่อนออกมาแล้วนะครับเนี่ย คือต้นที่40นะครับแล้วก็ลักษณะของต้นก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ความสูงก็75เซนเท่าเดิมเลยครับยังไม่เติบโตทั้งหมดนี้เนี่ยครับก็คือจำนวนสะเดาที่ปลูกไว้ทั้งหมดนะครับ40ต้นในพื้นที่311ตารางวาเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าบางต้นแข็งแรงบางต้นก็ไม่แข็งแรงแล้วก็เราก็ต้องดูแลบำรุงรักษากันต่อไปนะครับสำหรับ น้ำเราก็ตอนนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวนะครับในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นหน้าหนาวแล้วก็ฝนไม่ตกแล้วเราก็จะต้องมาให้น้ำมันไม่อย่างนั้นมันก็จะตายนี่คือปัญหาของการปลูกสะเดาที่ว่าเป็นไม้ทนแล้งแต่ว่าในเมื่อมันยังเล็กอยู่เนี่ยเราต้องดูแลมันนะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญของการปลูกสะเดานะครับไม่ใช่ว่าสะเดาเป็นไม้ทนแล้งแต่มันยังไม่โต มันก็จะไม่สามารถผ่านหน้าแล้งไปได้นะครับเราก็ต้องดูแลบำรุงรักษาซึ่งจะเห็นว่าบางต้นโตดีบางต้นโตไม่ดีนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติของต้นสะเดาครับ เพื่อนครับเพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าสวนสะเดาของผมเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไร 4 เดือนปลูกแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ที่ผมได้ถ่ายคลิปแล้วก็มีการตัดแต่งยอดนะครับ เพื่อให้ได้ที่ระดับ1.50 เมตรเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ ดูแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งต่อไปให้เพื่อนๆที่สนใจอยากจะปลูกสะเดา ก็สามารถที่จะ ติดต่อมาที่ผมได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0816137732 เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันก็ทักไลน์มาสอบถามถึงความคืบหน้าได้ตลอดเวลานะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ